แลนด์มาร์คแซลมอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลพบุรีมีทั้งทะเลดองจิ้มจุ่มหมูกระทะของทานเล่นและอาหารจานด่วนบอกเลยว่ามาที่นี่ที่เดียวได้
ที่ บอก
eat ครบทุกอย่าง เราอยู่กันที่ร้านคุณม่อนจิ้มจุ่มทะเลดองร้าน
รัง เป็นร้าน
outdoor feel นั่งชิลบรรยากาศปลอดโปร่งโล่งสบายเมนูอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายสั่งอาหารที่ร้านเขาก็จะเป็นระบบสแกนสั่งรอไม่นาน
ส่วน วิธี
แล้วนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่เราเผลอสั่งมาเปิดต่อมรับรสกันที่เมนูทะเลดองเนี้ยจะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี
แล้ว มา จอง ขนาด
ตัวกุ้งเนี่ยไม่ได้ทำเล่นๆนะ เพราะว่าคัดไซส์มาแบบจัมโบ้ราดด้วยซีฟู้ดแซ่บๆลงไปแบบนี้เนื้อกุ้งคือหนึบเด้งหวานมากแซลมอนดองเนี่ยยกให้เป็น
โอ นี้ แซว
the best เลยทุกคนเพราะว่าชิ้นใหญ่แล้วน้ำดองก็คือซึมเข้าเนื้อกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะบอกเลยว่าโคตรลงตัว
พน จุม แล้ว
อีกหนึ่งทีเด็ดก็คือปูไข่ดองจากคุณนาอยากถามที่ร้านเขาว่าเปิดฟาร์มเลี้ยงปูเองหรือเปล่ามันปูทั้งไข่ปูเนี่ยคือมันเน้นๆแน่นๆแบบนี้เลยนะหรือว่าใครที่อยากทานแบบเกาหลีเกาใจก็คือกินคู่กับสาหร่ายแบบเนี้ยก็คือโคตรเข้ากันมาถึงที่นี่แล้วไม่จัดเมนูแซลมอนซาซิมิเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงทุกคนโฟกัสที่ลายน้องส้มดิเขาจะเลือกใช้เนื้อในส่วนที่มันดีที่สุดเลยนะเนื้อปลาแซลมอนหวานไม่คาวทานง่ายส่วนเมนูจานเดียวเนี่ยพลอยสั่งเป็นสุกี้ไข่ข้นแล้วกุ้งที่เขาใส่มาก็คือตัวใหญ่มากอยากถามที่ร้านเขาเลยนะว่าใส่มาขนาดนี้จะขายเอากำไรหรือเอาสังคมหลวงพระบางก็คือรสชาติเผ็ดแซ่บซีดครบรสแล้วนอกจากของแซ่บนะคะ
คืออยาก เท้า หรือ มา แล้วทุก คือ นะ ส่วน กุ้ง คือ ตำ แล้ว
ที่ร้านเขาก็ยังมีของทานเล่นเฟรนช์ฟรายราชีของเขาเนี่ยก็คือทอดมาได้กรอบมากบอกเลยว่าถูกใจพิธีสุดทางร้านเขาก็ยังมีของหวานไว้ทานแก้เผ็ดมีทั้งเป็นแบบปังปิ้งและปังนึ่งสังขยาชาไทยกับสังขยาใบเตยทางร้านเขากวนเองบอกเลยว่าต้องลองหมากระทุหมูกระทะก็คือเริ่มต้นที่ชุดละสามร้อยบาทราคานี้จะได้ทั้งหมูสามชั้นหมูหมักหมูสไลด์สันคอก็จะได้เป็นชุดผักแบบพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะหนึ่งน้ำจิ้มหมูกระทะที่ร้านเขาจะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ
เฟน เนี่ยบอก แล้ว จะ จัง แล้วมั่ง รัด แล้ว ชุด
แต่ละแบบเนี่ยก็คือรสชาติจะไม่เหมือนกันอย่างตัวเนี้ยก็จะให้
อย่าง
feel น้ำจิ้มหมูกระทะกับสุกี้ผสมกันรสชาติก็คือเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานมาครบ
รส
ส่วนน้ำจิ้มอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็น feel เหมือนกินผสมกับซีฟู้ดตัวเนื้อของเขาก็คือหมักมาดีมากนุ่มกำลังดีไม่เหนียวบอกเลยว่าเป็นร้านที่จะมาทานคนเดียวมาเป็นคู่หรือว่ามากันแบบครอบครัวก็คือ
แล้ว บอก
happy ที่ร้านเขาเนี่ยก็คือยังมีน้องแมวอีกนะทางร้านเขาอนุญาตให้เล่นแล้วก็ป้อนอาหารได้แบบนี้เลยคือน่ารักมากพิกัดร้านจะอยู่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีตั้งอยู่ซอย
แล้ว ท พี่ ร้าน
สิบเก้าเลี้ยวเข้ามาไม่ไกลร้านจะเริ่มเปิดตั้งแต่บ่ายสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มชาวลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงอย่ารอช้าถ้าอยาก
ไร ชาว
eat มาตามรอยพลอยได้ที่ร้านนี้เลยนะ